เฮ้ยน้องระวัง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่พาข้าม
ครับผม ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับ ผมตาบอดทั้งสองข้างครับ บริจาคเงินให้ผมบาทสองบาทก็ได้ครับ ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับ บริจาคให้คนตาบอดหน่อยครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ บาทสองบาทก็ได้ครับ ผมตาบอดครับ ช่วยคนตาบอดด้วยนะครับ ขอเงินหน่อยได้ไหมครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ
เอ้าน้อง
ครับ
น้องมาขอทานที่นี่ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แล้วน้องมายังไงคะเนี่ย
อ๋อ ผมเดินมาครับ บ้านผมอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
อ๋อ งั้นพี่ขอดูป้ายหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
พี่เอาป้ายคืนไว้ตรงนี้นะคะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับผม ทำไมวันนี้เราได้เงินเยอะจังเลยนะ ปกติไม่เห็นได้เยอะขนาดนี้เลย
เฮ้ยน้องระวัง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่พาข้าม
ครับผม
น้องจะไปนั่งที่เดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่พาไปนะ
ครับ
อ่ะนั่งเลยนะน้อง
ครับ
ค่อยๆ มาเดี๋ยวพี่ช่วย พี่ไปก่อนนะ
ครับขอบคุณมากนะครับที่มาส่ง
อ่าน้องพี่ช่วย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรน้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่ค่ะน้องพี่ซื้อของมาฝาก
พี่ใช่คนเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะน้อง วันนี้พี่ก็เลยซื้อขนมมาฝาก แล้วนี่น้องเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ครับ เมื่อวานพี่มาทำอะไรกับป้ายผมเหรอครับทำไมมีคนให้เงินผมเยอะจัง
พี่ก็เขียนแทนความในใจของน้องนั่นแหละ
แล้วพี่เขียนว่าอะไรเหรอครับ
วันนี้เป็นวันที่สวยงาม แต่เสียดายที่ผมมองไม่เห็น
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่
อ่ะน้อง สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่
ค่ะ พี่ไปก่อนนะ
ครับ พี่คนนี้นี่ใจดีจริงๆขอบคุณที่ช่วยเหลือคนตาบอดอย่างผม
สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้
ครับ พี่คนนี้ใจดีจังเลย ต้องขอบคุณเอ้ยพี่คนนี้นี่ใจดีจริงๆ ที่ขอบคุณที่ช่วยพี่คนนี้นี่ใจดีจริงๆขอบคุณที่ช่วยเหลือคนตาบอดอย่าง <laughs> พี่คนนี้นี่ใจดีจริงๆขอบคุณที่ช่วยเหลือคนตาบอดอย่างผม